ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม เค ที โอ by Academy ครับครับวันนี้เรามาดูเทคนิคของการทำ color หรือการทำสีผมนะครับนะอันดับแรกนะครับ วันนี้เราเรียนรู้เทคนิคของการทำผมสีที่ปิดผมขาวในระดับของง่ายๆนะครับนะวันนี้เราใช้เป็น medium brown นะครับก็คือเป็นน้ำตาลกลางนะครับนะทำไมเราต้องใช้เป็นน้ำตาลกลางต้องยอมรับความจริงนะครับ ผมขาวขาวนะครับ ถ้าเราไปใช้สีสว่างมาก มันก็ไม่สามารถจะปกปิดได้นะครับนะครับ ผมถึงใช้เป็นน้ำตาลกลางนะครับ อันดับแรกนะครับเรามีการใส่ตัว color cream นะครับที่เป็นนะครับเป็น medium brown หรือเป็นน้ำตาลกลาง เสร็จแล้วเราก็มีใส่ตัว copper หรือ Babylon นะครับนะนะครับ สุดท้ายเราก็มา mix โดยการใส่ argan oil นะครับ มีการคนให้มันมีการซึมซับลักษณะของสีและครีมเข้าไปอยู่ในเป็นลักษณะของเนื้อเดียวกัน <coughs> บางคนบอกเอ๊ะทำไมต้องใส่ตัวผสมกลัว <coughs> สีจะ ปิดผมขาวได้เหรอ เพราะว่า argan oil มันมีเขาเรียกเหมือนเหมือนกับ moisture เป็นลักษณะกึ่งของ oil ของน้ำมันนิดหน่อยเพื่อ การที่เราใส่ปั๊บเราต้องการให้เขาดูแลและบำรุงในสภาพของเส้นผมนะครับ อย่าลืมนะครับบางสีบางทีเราต้องยอมรับความจริงนะครับ เคมีบางตัวเนี่ยหรือเคมีบางอย่างเนี่ยเราไม่ได้ว่ากันนะครับนะบางครั้งนะครับอาจทำออกมาแล้วผมของเขาเนี่ยมีการซ้ำเติมคำว่าซ้ำเติมในความหมายของผมก็คือการทำบ่อยๆนะครับ ในเคสที่เขามีผมขาวเนี่ยอย่างช้านะครับก็คือสองเดือนนะครับ บางคนก็เดือนละหนึ่งหนก็คือต้องเติมโคนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหลักการเลย คือการที่เราจะต้องมีการทำเขาเรียกว่า change color มีการทำสีตลอดเนี่ยเป็นการซ้ำเขาเรียกว่าซ้ำนะฮะตรงนี้ต้องยอมรับบางคนก็อย่างดัดผมบางคนก็เรียกว่าซ้ำเชื้อ เพราะมันยังมีเชื้ออยู่แต่ละว่าเรายังซ้ำเชื้อเข้าไป เช่นเดียวกันนะครับกับการทำสีผมในลักษณะนี้นะครับ เหมือนกับเราทำซ้ำตรงนี้ออกมา ผมจึงต้องเลือกใช้การลักษณะของเป็น argan oil เพื่อให้เขาซึมซับไปในลักษณะของอนุมูลและลักษณะของเส้นผม ให้มีประกายของความเงาของเส้นผมนะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาคนนะครับนะฮะเห็นไหมครับนะการใช้สีเนี่ยคือใช้ง่าย ๆ เลยครับ เป็นหลักการที่เราทำงานได้เลยครับ เพื่อนๆน้องๆ หลาย ๆ คนที่ดูทาง YouTube อยู่นะครับ อาจจะเป็นใน และต่างประเทศก็ดีนะครับ ก็เอาหลักเทคนิคตรงนี้เลยครับ อันดับแรกเราก็มีการเขาเรียกว่า change แชมพูนะก็คือไปสระแล้วก็ล้างทำความสะอาดของลักษณะของเส้นผมนะครับ อย่าลืมนะครับ ผมที่มีความสกปรกเนี่ยกับผมที่สะอาดนะมีความแตกต่างกันนะครับ ผมสะอาดก็ไม่ฟาร์มว่าเขาไม่มีครีมไม่มี oil ไม่มีน้ำมันที่อยู่ในศีรษะเราเนี่ย ครีมหรือสีผมเนี่ยสามารถจะซึมซับปิดได้เร็ว แต่ส่วนบางคนนะอาจจะไม่ได้สระตั้งหลาย ๆ วันสักสี่ห้าวันหรือเป็นอาทิตย์เนี่ย oil น้ำมันของธรรมชาติมันจะเกิดขึ้นมาเองนะครับนะภายในสามวันเนี่ยมันจะมีน้ำมันของธรรมชาติที่เขาสร้างให้เราเกิดขึ้นมาเองครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะเห็นนะครับมาโคนผมของเขาเนี่ยมีลักษณะของ white hair หรือเป็นผมสีขาวนะครับเราเราให้เห็นลักษณะของการที่เราทำสีออกมาเนี่ยเราจะปกปิดเนี่ยเราจะเน้นถึงการที่เราใส่ color cream หรือเป็น oil argan oil ที่เรามีการซึมซับออกไปตรงนี้เพื่อให้นะครับให้มีความ smooth ของสีให้ออกมองได้สวยงามครับครับพอเริ่มต้นเลยนะครับ เรามีการเขาเรียกว่า cap cap ในนี้ครับ cap shower ก็เหมือนกับถุงมือเหมือนกับหมวกอาบน้ำนะครับนะก็เป็นการที่เราใส่แล้วป้องกันลักษณะของการที่ครีมตัวนี้หรือสีเนี่ยไม่มาติดเลอะเทอะเราอ่านะครับ เราต้องใส่ถุงมือช่วยนะครับ พอหลังจากที่เราใส่ถุงมือช่วยเสร็จแล้วนะครับนะเราก็เอาถ้วย color หรือถ้วยสีที่เราทำเนี่ยมาคนแล้วก็มา mix ลักษณะของการทำ color หรือสีเนี่ยให้มันมีความกลมกลืนกัน หรือให้ลักษณะของสีเนี่ยให้มันเป็นเป็นเนื้อเดียวกันนะครับนะว้าวอะไรมันจะง่ายขนาดนี้นะครับนะพอหลังจากเสร็จที่แล้วนะครับนะหลังจากที่เราผสมเสร็จแล้วครับเราก็ใช้แปรงนะครับ จุ่มครีมนะครับแล้วก็แตะเข้าไปถึงโคนนะครับนะทำไมต้องถึงโคน โคนมีอุณหภูมิมีความร้อนมากกว่าส่วนอื่นนะครับ และก็ติดได้ง่ายกว่า แต่บางทีถ้าสีสว่างเนี่ยจะสว่างไปเลยนะครับ อันนี้เรื่องจริงครับ แต่ในเคสนี้ในกรณีนี้ครับก็เป็นลักษณะของ white hair คือผมที่เป็นกึ่งของผมขาว เราถึงต้องใช้เป็น color cream ถึงหรือโปะเข้าไปถึงโคนนะครับ เสร็จแล้วเช่นเดิมนะครับ point นะครับจุดแรกหรือ section นะครับ two หรือเป็น step ครั้งที่ สอง ที่เราทำเราก็เอา guideline เอาเกณฑ์ของช่อที่เราทำไว้ตั้งแต่ช่อแรกนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราใช้หัวนิ้วโป้งนะครับคลึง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 ขยี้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 ถึงโคนผมนะครับ เพื่อให้มันมีความ smooth ให้มีความกลมกลืนแล้วก็ให้มีความทนนะครับ บางทีต้องยอมรับความเป็นจริงนะครับ เราอาจจะนะครับอาจจะไม่เขาเรียกว่าสันทัด หรืออาจจะไม่มีความชำนาญเพียงพอ บางทีเราคิดว่าป้ายป้ายป้ายเนี่ยมันก็จะอยู่แต่จริง ๆ หลักการจริงๆเนี่ยถ้าเป็นผมสีขาวเนี่ยเราควรจะต้องใช้นิ้วโป้ง นวดหรือขยี้เข้าไปถึงโคน เพื่อให้มันซึมซับถึงอนุมูลนะครับของการลักษณะของการทำ color นะครับเพื่อให้ปกปิดได้ถึงจุดนั้นเลยนะครับครับก็เป็นหลักการของง่ายๆนะครับของสถาบันเรา เค ที โอ Academy ที่เราเอามาเผยแพร่นะครับที่เรามาแชร์ แล้วที่เราเอามาบอกกล่าว แล้วที่เอาการทำงานในเวอร์ชั่นของเราให้เพื่อนให้น้องให้กับหลาย ๆ คนที่รักสายวิชาชีพนะครับ ได้ไปในลักษณะของร่วมๆกันนะครับ เสร็จแล้วเช่นเดิมกันนะครับ point line แนวที่เรามีการวางกรอบไว้ หรือเราแบ่งเป็น step เป็นทีละ section ไว้นะครับ เราก็ดึงเป็นช่อหรือก็ปล่อยเป็น point เป็นจุดตามที่เรากำหนดนะครับ จุดที่เราเห็นนะครับจะเห็นลักษณะของการที่เราลงครีมครีมในที่นี้อย่างที่ที่บอกว่าเราลงถึงโคนเลยนะครับ ยกด้านบนนะครับ กดด้านล่างกดท้ายทอยนะครับ เปิดพลิกไปพลิกมานะครับ เพื่อให้นะครับ color cream เนี่ย มีการซึมซับเข้าไปถึงลักษณะของทุกอนุมูลทุกของทรงผมเส้นผมเราเลยนะครับว้าวเสร็จแล้วนะครับเห็นไหมครับเราใช้นิ้วมือกดขยี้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 ครับครับก็เป็นหลักการที่เป็นเขาเรียกว่าง่ายๆนะครับนะเป็นสไตล์ของ เค ที โอ เค ที โอ Academy เราเนี่ยเราจะมีหลักการมีเทคนิคของการทำงานในในกลุ่มของ การทำทุกรูปแบบนะอาจจะเป็นซอยก็ดีก้าวแต่งหน้านะครับหรือนะครับหรือเป็นลักษณะผมหญิงผมชายดีเราจะใช้หลักการแบบง่ายๆนะครับที่เรามา apply ที่เรามาประยุกต์ที่เราดัดแปลงเอาเทคนิคต่างๆนะครับจากประสบการณ์ที่เรามีโอกาสได้ไปศึกษานะครับ อย่างประเทศอังกฤษฝรั่งเศสอเมริกาอิตาลีเนี่ยเรามีโอกาสไปศึกษาแม้กระทั่งอย่างบริษัทของ L'Oreal เลยนะครับ The Spa ผมก็มีโอกาสไปไปเข้าไปศึกษาไปเรียนรู้ในลักษณะของการที่ทำ color เขาเลยนะครับพอเราปั๊บเนี่ยความแตกต่างเราเข้าใจนะครับผิวนะครับสภาพของเส้นผมแล้วก็ขนาดแล้วก็อุณหภูมิแล้วก็ไซส์ของแต่ละประเทศเนี่ยมันมีความแตกต่างกันนะครับชาวเอเชียเราก็จะมีโทนลักษณะกึ่งของโทนของจริงๆเนี่ยจะเป็นพื้นของเขาพื้นไทยเราเนี่ยก็คือเป็นมองดูเหมือนดำแต่จริงๆพื้นก็จริงพื้นของเราเนี่ยออกมาอมแดงนะครับอันนี้ก็คือเป็นหลักการเลยนะครับอาจจะเป็นสีที่หนักอยู่ตรงนี้ครับเสร็จแล้วนะครับเช่นเดิมอย่างที่ผมเกริ่นนะครับว่าเราใช้นิ้วมือนะครับเราใช้ finger ค่อยๆนวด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 ทุกสัดส่วนนะครับคำว่านวดทุกสัดส่วนในที่นี้ความหมายของผมว่าหลังจากที่เราลงครีมไปแล้วนะครับการที่เราลงครีมไปแล้วแล้วเรานวดเพื่อเราต้องการให้สีเนี่ยมันเข้าไปซึมซับหรือเข้าไปจุดในลักษณะของการที่เราต้องการที่ให้เขาปกปิดในลักษณะของ white hair นะครับว้าวเอาเทคนิคมาเล่ากันแล้วนะครับเอาเทคนิคมาบอกกล่าวเอาเทคนิคมาเสริมสร้างให้กับแล้วครับอันนี้เป็นเทคนิคของนะครับให้กับเพื่อนเสริมสวยให้กับน้องให้กับเยาวชนให้กับหลายๆคนที่รักสายวิชาชีพนะครับบางท่านนะครับอาจจะเป็นน้องใหม่นะครับอาจยังเดินไม่เขาเรียกว่าไม่แข็งแรงพอพอเรามาดูหลักการของการทำงานของอาจารย์อ๊อดเนี่ยง่ายๆขนาดเนี้ยท่านก็สามารถที่จะไป apply แล้วก็เป็นก็เรียกว่าสร้างมูลค่ารายได้เพิ่มให้กับฐานะหรือครอบครัวของท่านนะครับท่านอาจจะเป็นช่างตัดผมชายอยู่ก็ได้อาจยังไม่มีการผ่านการทำเคมีอาจจะไม่มีการเรียนรู้เรื่อง color นะครับท่านก็สามารถจะเอาเทคนิคเอาของเราเอาความรู้ของเราเนี่ยไปพัฒนาแล้วก็ไปส่งเสริมแล้วก็ไปเอาในแนวทางของเราเนี่ยไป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 เรียนรู้นะครับเพื่อเพื่อเพิ่มรายได้อย่างที่ที่ผมบอกแล้วครับให้กับสายอาชีพของท่านบางทีเราตัดผมชายเนี่ยเราก็ไม่ได้ว่ากันนะครับบางทีเขามีผมขาวแต่เขาต้องการที่จะปกปิดผมขาวเราก็เอาเทคนิคตรงนี้เลยนะครับไปใช้นะครับนะแต่ทางที่ดีนะครับนะควรจะต้องตัดเขาก่อน ตัดเขาก่อนความหมายของผมว่าผมเขาเนี่ยบางทีถ้าเราตัดเขาก่อนเนี่ย นะครับเราสามารถจะลงสีไปถึงโคนได้เห็นชัด แต่บางทีถ้าเราลงสีก่อนแล้วลงโคนไม่ชัดเนี่ยพอเราตัดปั๊บขาวมันจะโดดออกมาให้เห็นเลย บางทีลูกค้าเขาจะบอกเลยเฮ้ยไหนฉันบอกปิดผมขาวยังไม่ปิดเลยผมยังขาวอยู่ อันนี้อันนี้ก็เป็นหลักการนะครับนะลองลองลองดู แล้วส่วนที่สีที่เราจะลงนะครับนะก็มีหลายอย่างนะครับนะอาจจะเป็นสีดำสีน้ำตาลเข้มสีอะไรก็แล้วแต่ที่ลูกค้าเขาต้องการขึ้นอยู่กับวัยเขานะครับนะส่วนการปกป้องนะครับหรือไม่ให้เลอะเทอะเราควรจะต้องทาครีมไว้ขอบรอบๆก่อนนะครับ และให้ห่างนะครับให้ห่างให้ให้ห่างจากเนื้อผมนิดนึงไม่ควรชิดไปนะครับ เพราะครีมน้ำมันหรือ oil ตรงนี้นะครับ มันจะไปเขาเรียกว่าไปกันไม่ให้สีติด อันนี้อันนี้เป็นหลักการเลยนะครับ ควรให้ห่างนิดนึงนะครับ พอหลังจากเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้นะครับ ค่อยๆนะครับ เป็นกระดาษทิชชู่เป็นสำลีเป็นอะไรก็แล้วแต่เช็ดออก มันก็จะออกง่ายนะครับ แต่ข้อสำคัญอย่าให้สีแห้งก่อนนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาพบกันตอนที่สองนะครับ อันนี้เราเบรกแค่ตอนที่หนึ่งก่อนนะครับ เราพบกันเจอกันนะครับในเขต ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในสไตล์อาจารย์อ๊อดสอนทำสีผมครับนะฮะครับตอนนี้ก็คือตอนที่สองนะครับ หลังจากที่เราลงตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับ มีการไปสระนะครับแล้วก็ผสม color cream นะครับ แล้วก็นะครับมาสไลด์หรือมาไล่ลักษณะของสีออกมา มันมีความกลมกลืนกันครับ ขั้นตอนที่สองนั่นก็คือนะครับ ก็คือการที่เราลงจากท้ายทอยนะครับ หรือตีนผมด้านหลังเสร็จแล้วนะครับ เราก็ขยับมาให้อยู่ในโซนของซี่หน้านะครับนะจะเห็นง่าย ๆนะครับว่าโคนผมหรือนะครับหรือตีนผมหรือรากผมเขาเนี่ยเป็นผมสีขาวนะครับ วันนี้เราถึงใช้เป็นตัว copper brown แล้วก็เป็นหรือเป็นน้ำตาลกลางนะครับ ที่สามารถจะปกปิดในลักษณะของผมขาวได้นะครับนะก่อนอื่นนะครับเรามาคุยถึงรายละเอียดกันนะครับนะครับ ว่าการทำงานในรูปแบบของการปิดผมขาวเนี่ยมันจะมีอยู่เขาเรียกว่าสองอย่าง อย่างแรกก็คือนะครับลูกค้าที่เขามีพื้นผมที่เขา อาจจะ สีทึบนะครับนะ สีทึบในที่นี้ความหมายของผมอาจจะเป็นสีน้ำตาลเข้มหรือเป็นสีดำไปเลยเงี้ยถ้าเราจะไปใส่ลักษณะสีที่ค่อนข้างสว่างนะครับ ต้องยอมรับความเป็นจริงเนี่ยมันอาจจะหลอกกันนะครับ เพราะปลายผมเขาที่เขามีสีผมที่มันทึบอยู่หรือสีหนักอยู่เนี่ย มันไม่สามารถจะเคลียร์ให้สว่างได้ นอกจากเราจะต้องฟอกนะครับ หรือเคลียร์ของสีผมตรงนั้นนะให้สว่างก่อนเราถึงจะลงสีผมที่ให้มันมีความสม่ำเสมอกันตรงนั้นได้ครับ อันนี้ก็คือเป็นจุดหลักเลยนะครับนะ บางทีบางครั้งบอกว่า เอ๊ะเราเห็นผมเขาเนี่ยนะหรือสีผมเนี่ยสวย แต่ผมฉันเนี่ยมีผมสีขาวมาลักษณะเนี้ยอาจจะขึ้นอยู่ประมาณสักสองนิ้วสามนิ้วอะไรเงี้ย แต่ฉันต้องการให้มันออกมาฟ้าเลยเงี้ยเอออย่างเงี้ยหรือเหลืองเลยเงี้ยเออ อันนี้นะครับมันต้องยอมรับความจริงมันก็ไม่สามารถที่จะทำให้มันมีความ smooth หรือให้มันกลมกลืนกันได้นะครับเป็นสีเดียวกันนอกจากอย่างที่ที่ผมอธิบายคือต้องมีการเคลียร์หรือฟอกสีผมพื้นเขาก่อนให้ลักษณะสว่างก่อนเราถึงจะเอาลงสีให้มันมีความกลมกลืนได้ครับพอมาเคสที่สองนะครับก็คือผมขาวขาวอย่างที่บอกว่า เราจะทำยังไงมันมีกลมกลืนกันเราก็ต้อง mix ในลักษณะสีที่มันมีอาจจะอาจจะนะครับคำว่าอาจจะที่เราต้องการที่ให้มันเกินกันนิดนิดนึงอย่างอย่างพื้นผมคุณน้องหรือน้องนางแบบคนนี้นะครับนะเขามีพื้นผมที่หนักอยู่นะครับผมหนึ่งเลือกใช้เป็น mini medium brown นะครับเป็นสีน้ำตาลกลาง คำว่าใช้น้ำตาลกลางในความหมายของผมก็คือการที่เราสามารถจะปกปิดลักษณะของโคนผม แล้วก็มันมีความ smooth หรือมีการไล่มาลักษณะของจากโคนมาถึงปลายให้มันมีความกลมกลืนกันว้าวนะครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นเทคนิคแบบบ้านๆเลยนะครับหรือเทคนิคง่ายๆเลยที่เรามาเล่าสู่นะครับแล้วเราก็มาบอกกล่าวกันนะครับว่าในแต่ละเคสเนี่ยมันมีความแตกต่างอย่างไรนะครับแต่บางคนต้องการให้มันมีมิติหน่อยนะครับเราอาจจะแบ่งผมเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะไฮไลท์นะ highlight lowlight เนี่ยแล้วเราก็มาฟักออกมาแล้วเราก็มาลงสีทีนึงแล้วมันจะออกมาลักษณะของการเป็น กึ่งที่มันเป็นเหมือนกับเป็นเป็นแนวของแฟชั่นนิดนึงแต่ถ้าสีหนักเนี่ยเราควรจะต้องลงสีโคนก่อนแล้วถึงจะมาไฮไลท์นะครับแต่ถ้าเป็นสีแฟชั่นเนี่ยเราสามารถจะทำไฮไลท์ก่อนแล้วลงก็เราสามารถที่จะมาเคลียร์มันมีความกลมกลืนกันอันนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นหลักการในเป็นพื้นฐานของการทำเขาเรียกว่าเคมีหรือเป็นฝ่ายของ esthetician ที่เขามีความรู้ด้าน เขาเรียกอะไรด้านสีผมนะอันนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นจุดหลักเลยนะครับนะการทำงานของเรื่องสีผมเนี่ยจริงๆถ้าถามผมเนี่ยก็ไม่ยากนะครับนะถามว่าไม่ยากคืออะไรคือหนึ่งเราต้องดูในสภาพของสีผมเขาก่อนนะครับว่าคุณน้องคุณพี่คุณป้าคุณน้าอะไรก็แล้วแต่ต้องการสีอะไรพอเสร็จแล้วเขาต้องการสีอะไรเราก็ต้องดูดูพื้นผมเขาว่าสีเขามาอย่างไรนะครับนะจุดหลักเลยนะครับช่างต้องรู้จักถามนะครับว่าคุณพี่ขา คุณพี่ย้อมสีดำมาหรือเปล่า อันนี้ก็คือเป็นอมตะเลยนะครับคำว่าอมตะความหมายของผมก็คือการที่เรามีการ เขาเรียกว่าย้อมสีดำมาเนี่ยถ้าเราไปใส่ตัวแม่สีที่มันเป็นแฟชั่นเนี่ยผมพูดตรงๆเลยมันติดแค่โคนนะครับนะปลายจะไม่ติดเพราะปลายพื้นผมที่เราย้อมดำมาเนี่ยมันไม่สามารถจะซึมซับสีอื่นได้นอกจากสีดำของเขาเองหรือนะครับหรือสีออกมาใกล้เคียงในลักษณะของพื้นผมอันนี้ก็คือเป็นจุดหลักนะครับอันนี้บางทีบางครั้งเนี่ยเรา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 มาเล่าเก่าเรามาคุยให้กับเพื่อนๆอาจจะเป็นช่างก็ดีหรือนะครับหรือเป็น เขาเรียกว่าอะไรอยากจะศึกษาด้านนี้ก็ดีหรือหรือเป็นลูก เป็นธรรมดาก็อย่างเราคนธรรมดาเนี่ยเราอยากจะทำลักษณะเนี้ยเราจะได้รู้ว่าเออถ้าพื้นผมมาลักษณะอย่างเงี้ย เราต้องการเป็นแฟชั่นเนี่ยเราย้อมผมดำอยู่ตลอดเลยแต่วันนี้เราเบื่อแล้วเราอยากจะใส่สีฟ้าเข้าไปเนี่ยเออแล้วก็อยากให้มันเป็นฟ้าหมดทั้งหัวเลยเนี่ยมันไม่ได้อันนี้ต้องยอมรับนอกจากอย่างที่ที่ผมบอกว่าเราต้องฟอกนะครับนะหรือถ้าเป็นช่างแล้วลูกค้าเข้ามาปั๊บเนี่ยผมเขาก็ย้อมดำมาอย่างที่ผมเกริ่นแต่อยู่ๆเขาต้องการเอาเป็นเขียวเงี้ยขอให้เขียวหมดทั้งหัวเลยทั้งพื้นทั้งทั้งโคนทั้งอะไรเนี่ยขอให้เขียวมันเหมือนกับเป็น เป็นเป็นแบบสีเดียวเลยว่างั้นเนี่ยนะครับนะช่างก็ไม่เข้าใจบางทีต้องยอมรับความจริงเพราะว่าอาจจะความรู้แล้วก็การที่เขาเรียนรู้หรือประสบการณ์ชีวิตเขาเนี่ยยังยังไม่เข้าถึงจุดนั้นเขาก็ซื้อสีมาสีเขียวมาก็ลงเลยสีมันก็จะติดที่โคนนะครับนะนะครับแต่ปลายเขาจะไม่ติดนะนี่ก็จะเป็นเป็นปัญหาสำหรับเขานะครับแต่ส่วนการแก้ไขอย่างที่ที่ผมบอกถ้าเราต้องการให้เป็นเป็นเขียวทั้งหัวเลยเนี่ยผมต้องฟอก ฟอกก็คือการเคลียร์คือการล้างผมจากที่เขามีความเป็น dark หรือเป็นสีที่เข้มออกมาเนี่ยให้มันเจือจางอยู่อย่างน้อย ห้าถึงเจ็ด นะครับนะเราถึงจะใส่ตัวแม่สีออกไปนะครับมันก็จะมีการเหลือบล้ำออกมาแล้วก็จะทำให้ดูลักษณะของความกลมกลืนหรือสวยงามครับครับเสร็จแล้วนะครับเราก็มาดูนะครับหลังจากที่เรามีการลง จากโคนหรือด้านหลังนะครับเราก็ขยับมาซีกซ้ายแล้วขยับมาซีกขวาจุดหลักก็อย่างที่บอกว่าเขาอยู่ที่โคนผมนะครับโคนผมก็คือเป็นไวท์แฮร์นะครับนะแล้วการที่เขามีผมขาวเนี่ย นะครับนะก็จริงๆอย่างที่บอกว่าเขามีการทำ เขาเรียกว่าปกปิดนะครับอาจจะประมาณสักสองเดือนหนหนึ่งหรือเดือนกว่าๆสองเดือนเนี่ยหนหนึ่งเนี่ยมันเป็นการซ้ำในลักษณะของสีที่ไปไปไปซ้ำในกรณีที่เขาอาจจะเป็นสีกึ่งของ เขาเรียกว่าเป็นเบาๆหน่อยก็ได้นะอาจจะเป็นน้ำตาลอะไรเงี้ยพอเราไปเปลี่ยนสีอื่นเนี่ยมันอาจจะง่ายนิดนึงแต่ถ้าเกิดเป็นพื้นเขาที่เขามีการทำสีดำไปแล้วเนี่ยจะยากอย่างนี้ต้องยากเลยต้องต้องต้องยอมรับความเป็นจริงนะครับนะว่าการทำที่ลักษณะพื้นผมที่เขามีการย้อมดำหรือเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาเขาเรียกว่าอมตะว่างั้นเถอะนะพอย้อมดำนี่เขาดำจริงๆเลยนะดำแบบสนิทเลยนะครับนะผมเคยไปแข่งที่ น่าจะเป็นอินเดียหรือศรีลังกาเนี่ยนะฮะเป็นเป็นเป็นชาวของทางทางเขาเขาเรียกว่านะจะขอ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 อภัยนะจะพูดไม่ไม่ไม่ตรงนั้นอาจจะเป็นแขกหรือเป็นอะไรลักษณะเนี้ยผมเขามีการหมักแฮนน่า ถามว่าหมักเฮนน่านี่คืออะไรก็คือเฮนน่าก็คือการหมักผมที่มันเป็นสีหรือบางทีเขายังมีน้ำมันอะไรก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะครับที่เขาหมักผมเขาอยู่แล้วผมเขาจะเป็นเงาดำแต่ก็ดำเงาเงาเงาสวยครับเงาเงาสวยมากเลยแต่นะครับเราต้องการไปแข่งผม นะครับเป็นผม lady นะครับก็คือเป็น color อะไรเป็นเป็นลักษณะของ color แล้วก็ and cut and blow dry ก็เป็นการตัดผมที่มีสีผมตัดด้วยแล้วก็มีใส่สีด้วยนะครับ เป็นกฎกติกาของการที่เขาแข่งนะครับนะ ไปเจอผมเคสเนี่ยมันผมฟอกตั้งแต่เย็นนะครับ เย็นของวันนี้ แล้วพรุ่งไปพรุ่งนี้เช้า ผมยังไม่ได้ระดับตามที่เราต้องการเลยนะต้องยอมรับว่าไอ้ เมื่อเราไม่ไม่แน่ใจว่า oil น้ำมันเขาหรือการที่เขาย้อมเฮนน่าหรือเขาทำผลิตภัณฑ์อะไรของเขามาเนี่ย มันเป็นอมตะจริง ๆ นะครับนะ ขนาดเราใช้ตัว เขาเรียกว่าซูเปอร์แล้วนะตัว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 ฟอกอ่ะ มันก็ยัง ยังยังยังเอาไม่อยู่นะครับนะ แล้วข้อสำคัญคือเราก็ใช้หลักสูตรนะครับ หลักสูตรในที่นี้ความหมายของผมนะครับ เรามีกระดาษฟอยล์ไปนะ เยอะนะครับ เราก็แบ่งเป็นชั้นบางๆบางที่บางมากเลยค่อยๆแตะเพื่อจะเคลียร์เคลียร์เคลียร์ล้างออกโอ้โห ยอมรับว่าอมตะนิรันดร์กาลนะครับคู่ลงยากลงยากจริง ๆนะครับนะขั้นสูงสุดคือการของการที่ฟอกเนี่ยคือการที่เราแบ่งผมเป็นช่อ ช่อให้บางที่สุดเหมือนกับเราหนีบผมเนี่ยแล้วเราค่อยๆเอาผงฟอกเนี่ยค่อยๆป้ายป้ายป้ายทีละชั้น เนี่ยมันจะเป็นงานที่ละเอียดเราจะออกมาได้ชัดกว่า แต่ถ้าเราไปเจอเนื้อผมเขาหนาแล้วเราก็ไปใช้ผงฟอกโป๊ะเข้าไปเลยเนี่ย อันนี้จะยากนะครับ ครับวันนี้เรามาเล่าสู่แล้วก็มาลักษณะของฟังนะครับว่าไอ้กี้เนี่ยผมมีการไลฟ์สดหรือแชร์ออกไปลักษณะของการ dry นะครับหรือเป่าเซสของทรงเสร็จแล้ว แต่งานไม่ออกมานะครับ ผมไม่ไม่ทราบว่าเป็นเพราะเครื่องหรือผลิตภัณฑ์ หรือเป็นอะไรตัวหลาย ๆ อย่างภาพไม่ออกมาอาจจะขออภัยนิดนึงไม่เห็นชัดนะครับ ว่าหลังจากจบงานแล้ว ผมที่เราโพสต์ออกมาเนี่ยมันไม่ได้เห็นผลงานแต่ผมก็ปิดผมขาวได้จริง ๆ ครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับ สวัสดีครับครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ